สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีเรื่องแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดพอดี หว่านข้าว หว่านก้าเรียบร้อยพี่น้องพอดีเตรียมข้าวหว่านกะคาดหน้าไถหน้าไว้ว่าสิหว่านข้าวก็พอดี ตั้งข้าวไว้ให้หน้าแล้วก็เฮาแช่น้ำแล้วพี่น้องเอาข้าวไปแช่เอาข้าวปลูกข้าวสิหว่านน่ะไปแช่น้ำแล้วก็เอาขึ้นมา อบเฟืองพอดี มาตอนเช้าอีพออีพอมาแต่เด็กก็ได้เห็นข้าวถูกจูดพี่น้องเอ้ยเพิ่นจูดข้าว <laughs> บ่ฮู้ไผเฮ็ดแล้วก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องกับลุงอิหยังก็มาหลายคนมาเบิ่งนำกัน กาก็เริ่มยาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอดีให้นี่พอเพิ่นคา ไถไว้แล้วว่าเตรียมว่าสิคาดไว้แล้วว่าสิหว่านข้าวพอดีมา ข้าวไฟไหม้
นี่อยู่หับบ่ใต้
ข้าวไฟไหม้ก็พี่น้องมาเบิ่ง พอดีป้าลุงเพิ่นก็มาเบิ่งนำ สบายดี สบายดีพ่อสบายดีลุงสบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีอ่ายิ้มงามเนาะ
นะสบายดีพี่น้องเอ้ยมายืนเมืองไห้นานี่แล้ว
<laughs> มายืน มายืนเบิ่งข้าวถึกไฟไหม้พี่น้องเอ้ย
ยืนเป็นเขาไฟไหม้
เขา
เขากับไฟไหม้เบิด
เออ
จักเขาจูดจัก
เป็นไดจังหวะไฟไหม้
เบิ่งเบิ่ง
โจดเบิด
อะไร
หรือว่ามันอบเพื่องฮ้อนบ่ได้ได
น้องเอ้ยลัง
เครื่องฮ้อนมาแล้วเด้
ชาบ่หรือว่า
ไหม้หมดพี่น้องเอ้ย
ไหม้หมด
ใช้ได้บ่พอนี่
จังว่านี่นะลองอบเบิ่งนี่ตักเอาซุนี้
บ่ได้แล้วมันจะอบเมียน
ข้าวสองสอบเรือเท่านี้แหละพี่น้องว่าชีวานนี่พอกะ อบไว้ก่อนให้มันอันนั้นก่อนพี่น้อง
มันแตกตา
เอาเพื่องมาใส่ตัวใดมันมันแตกตาจึงหุบลง
เออ
ตัวใดบ่แตกตาก็วานให้ไกล
จะกันเอาแล้ว
ไว้ในนี้ตลอดคู่ปีปีในพัดไฟไหม้ซ้ำ
จะมันเป็นเป็นหยังประหลาดเนาะ
สุดแล้วนี่ก็ไว้อยู่เที่ยงฮะ
เออ
อบไว้อยู่ฮะ
เห็นคนจูดบ่จักเนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังตัวน่ะ
เป็นหยัง
ว่าเด็กน้อยเขามาเล่นแล้วเขาจูดบ่
อันนี้มันแปลกแต่โยนทางบาทนี่ยังมาเลย
อืม
บ่ฮู้ <laughs> บ่เห็น
มันโดนทางเขาบ่รู้ได้แล้ว
บ่ฮู้จัก
พากันงงอยู่พี่น้องงึดอยู่
ไผ่เฮ้ยมันลุกนี่แหละคืนเนี่ย
เอ
โอ
อ ยังเห็นอยู่เนาะ
้
แต่คืนนี่
เออแปดโมง
เดี๋ยวเขาได้
ประมาณแปดโมง
ฮะ
บ่แปดโมง
แต่เว้น เว้น
เออขวัญเมื่อแล้วแปดโมง
เพราะว่าคือว่ามันจะไหม้หมดแล้วเขานี่
ว่าไม่ได้เขามันเปียกเลย
โอ้
มันคอยไตรแม่นะมันไหมไตรแม่นะมันไหม
แม่น่ะเห็นแต่เขาปีไม่จะเพื่อเขา
เออแนมแต่คุณบ่
เออเนี่ยแล้ว
เออ
นี่เถียงเลยเนี่ย
เราเห็นเราเห็น
แนมลุกอยู่เนาะ
เออแต่แม่มันลุกตัวไผ่ไหม ไม่มันไม่มันลุกขึ้นมึงเดียวได้ไผ่อ่ะ
เออ
เพื่อง
เออ
มันเพื่องใหม่เพื่องมันแห้ง
คือเอาเขานี่
เออ
มันแต่ใจมันจู้โลดนี่เนาะ
จังว่าตั้งใจจัก ไปตรงไหนเราจังบ่ฮู้แล้ว
เนี่ยแล้วมาเห็นแล้ว
แต่ก็สิฮู้อยู่แล้ว
โอ้ไม่จะนี่บ่คือเจ้าเห็นข้างนั้นเนาะ
เออพอเห็น
โอ้ข้าวเขาอยู่
พออยู่เทียงไปเลย
เออ
นี่เทียงเขานี่นั่นพอเห็นนี่ว่าไผ่มันลุกเพียงปาง
แปดโมงข่อยเมื่อแล้วแปดโมง
คันว่าไอ้วันจูดนี่มันต้องล่ามทั่วมัดไผ่มันวะ
มองลงมาจอบอยู่เด้
เขาจะจูด
นอนบ่ได้เบิ่งเบิ่งหนังแล้วก็นอน
อ่ามาเอาคืนนี้
เขาก็ไปไหมเลย
ยังเท่านี้เลย
นี่ก็ไพ่ไหมเลยอยู่หลุมมัน
ข้าวปลูกข้าวงามๆพี่น้องเอ้ยเตรียมข้าวปลูกไว้
มันแตกอันนั้นมันอะไรที่มัน
ว่าสิเอาแช่น้ำเด้แช่น้ำในคลองก็ขึ้นมาอบเฟืองแต่ละปีเฮ็ดได้ซี่แหละเวลาเราไป
เป็นเขา เป็นเขาตกแตกแล้วมันที่อ้อกว่าไป
น้ำ
หว่านแล้วมันออกงาม
น้ำหดนี่มามัน
กำลังว่าสิคาดนาไทยแล้วเลยพี่น้องเตรียมสิคาดว่าสิหว่าน
น้ำหด
มาทางนี้พอดา
แล้วไฟไหม้แล้วจูดเลย
แต่แต่เว้นเติมคันเว้าเนาะ
เออแปดโมงแปดโมง
ไผใหม่เข้า
เออแม่เบอร์ให้ประวาน
แปดโมงเมื่อแล้วแปดโมง
ชีก็เมื่อกันเลย
ก็น่าสิ
โอ้ลุกแห้งแค่กองคืนก็จนว่าเพ่
คนจูดนั่นแหละพี่น้อง
ว่าสิไฟไหม้เพียง
แต่ตอนเขาเบิ่งหนังแล้วเขา
วันนี้ลุงเคยว่าว่า
ออกมาถ่ายเบาก็บ่เห็นหยังนั่นน่ะ
จะจูดกองเขาเราอ่ะ
แล้วมาบ่ได้
บ่เห็นเนาะ
ของเขาไม่ใช่
บ่ได้เห็นบัด
เอ๊ะกอง
ค่อยก็ตั้งสอง
เป่าเขาเรา
เบิ่งโทรทัศน์แล้วหนังแปดโมงหนังตอนหัวค่ำมานะเบิ่งแล้วแต่ออกมาซ่านออกมาอยู่แล้ว
เทื่อ
นั่นอบสอบแตกตากับ
แต่บ่เห็นเลยบ่เห็นแสง
คอยก็สองเทื่อสามเทื่อ
บ่แตกตาถือว่าเรียบร้อย
ออกมาซ่านก็บ่เห็นแต่แสงไฟเด้
ตัดเขาทางใจกลางมัน
นี่ครับเบิ่งเด้อ อันนี้บ่ไหม้บ่ตัวนี้ก็ไหม้คือกันดำปื้อเนาะ
ก็คือกันนั่นแหละฮะ
มันห่วนโทษแล้ว
มันตายแล้วขนาด
มันตายแล้ว
อืม
คอยว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเบิ่งมือมันสิแตกตาบ่
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เบิ่งเบิ่งหดมือ
วิทย์มื้ออื่นนี่ถือว่าบ่เห็นแล้วก็ถือว่า
อืม
เจ้าเลยโอเค
อืมแบบตามันบอดแล้วเนาะ
เออ พึกเออพึกให้ไกล
อย่าบ่รอดเลย
ธรรมดามันอบคืนหนึ่งน่ะมันต้องเป็นขี้จะค้างเลยเนาะ
คันไผไหม้แล้วยังแต่บ่อยากคักแล้วตัวเป็นตัวบ่เป็นแล้ว
คันบ่พึกให้ไกลก็ตากแดดมันแห้งแล้วก็สีกิน
บ่ได้ยังกินบ่ได้ยังท้องคืนแล้วเจน่ะ
กินกับบ่แซ่
บ่ลุง อัน
ฮะ
ที่จะเฮ็ดได้นะโดดสิไถแล้วบ่ไถแล้วแล้วบ่หรือจังได๋
ยังดูน้ำขึ้นจังสิไทย
ดูดน้ำขึ้นนี่นะ
อ่า
ดูดน้ำขึ้นแห้งเลยจะไถ
ดูน้ำขึ้นก็เก็บปลาขึ้นไปขาย
หวานบ่หรือจังได๋เจ้านี่กิน
เอาจนแห้ง
ดำ
โอ้
เลยบ่
ดำ
ยสีดำ
เออ
เอาจนแห้งเลย
เอาจนแห้งนะเผื่ออยากเอาปลาขึ้น
ปลา
ยาวเลย
ขายแน่
เออ
กล้าก็สิพอดำ
พอได้ซื้อน้ำมัน ไถนานี่แหละ
เออ
กล้าพอดำ
อืม
บ่มีเงิน
แล้ว
คือกันแล้วไปกัน
บ่มีเงิน
โอ้ยอันนี้อันนั้นไอ้จักรวานก็จักรวานมันคือใช้น้ำมันกระแพง
แม่นเลย
น้ำมันแพงอย่างเดียว
กลางคืนบ่มีเงินนั่นแหละพ่อก็เลยจักหว่านเอาว่าประหยัด
เชิญวัน
บ่ว่
ต้นทุนไป
แพงเลยแล้วแพงชีวานเอาน้ำหัว
าบ่มีเงิน
เอาอหลี
คันลุงนี่คืออยู่มีเงินบ่ได้
เอามาเมื่อวาน
บ่มี
หา
นี่เสื้อนี่เสื้อตะแรกบ่เขาฮะ
บ่มีคือกันลูกเอ้ย
เออเสื้อเสื้อว่านวันเสื้อแรงวันนี่
เสื้อตะแรก ถึงมาว่านี่ยัง
เบิดแล้วเบิดแล้วลูก
ถึงมาตะกี้ตัวเอารถไถ
บ่หาบ่
ลุงเพิ่นก็ดูดปลา <laughs> ขายเป็นโลบ่หรือสิขายจังได๋
โล
ขายเป็นโล
เป็นโล
โลเท่าไหร่
ปลาคอโลสามสิบ
อ่า
ปลาปากก็โลยี่สิบห้า ปลาดุกก็โลห้าสิบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยู่ในบ้านเฮานี่มาอุดหนุนนี่เด้อ <laughs> บกบ่
มาอุดหนุนลุงเด้อ
บกบ่มื้อนี้บกบ่
โว้ใกล้บ่หมด
เอ
แล้ว
เนี่ย
อ
เฮ้ย
มือนี่บอกจากมือเลยสุหักมือนี่เต้
เอ้ยมันคราวเดียวดึงดอกหาเงือกดูด
โอ้บอกเต้ โอ้หาง
อ๋อ
ยาก
ปากใหญ่เนาะปากมันกว้าง
สามชั่วโมงเพียง
เออ
ว่าห่างเหงือก
โอ้มืดมือพุ่นแหล้วสำนี่น้องกว้างยาวอีก
บ่
เอาฮะ
บ่ฮอดบ่
บ่หมดมันแห้งแล้วนะเนี่ยใกล้สิแห้งแล้วนะนะ
ใจยังหวานไว้หนาวทอด
ตอนเที่ยงนี่ก็เก็บแหละ ตอนเที่ยงเก็บปลาเลยตอนเที่ยง
มีดำเลยเจ้าดำมาบ้าง
ขนาดมอคองแล้วยังยากหนามัน
ก็เตรียมไว้เลยพี่น้อยแส่
เออจังไหนว่าชินนจะตะกร้าตะกร้าแต่เขาไปแล้วนี่
แส่ข้าวปลูกไว้แล้ว แล้วก็เอาขึ้นมาอบเครื่องเตรียมอีพ่อผู้ที่ไถทางนี้ ไถแล้วแล้วก็ว่าสิคาดสิหว่านมื้อนี้ล่ะพอเนาะ
เออ
พัดพอดีมาแต่เช้าพอดาหมดเลยพี่น้องเอ้ย จักคนจูดจักอิหยังจุเจ้าว่าบ่ยาวเจ้าว่าหยังคนบ่หรือว่ามันใหม่จักคนเลยเนาะ
จักว่าคนคนเฮาบ่เห็นมันใกล้เด้ข่อยก็อยู่
เห็นแต่
เฮาบ่จัก
หน้า
แสงไฟเนาะ
เฮาก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผแต่ว่ามันบ่ไหม้ดอกมันบ่แม่นนั่นน่ะเนาะน้ำก็เต็มอ้อมมาแถวนี้ก็สิแม่นคนนั่นแหละหรือว่าเด็กน้อยอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง
ใกล้ๆนี่ คือแต่เมื่อคืนนี่พูดประมาณแปดโมงนี่แปดโมงเข้าเก้าโมงนั่น
เฮ็ดจั่งใด มีบ่พอเขาปลูกหยังอยู่บ่หมดแล้วเนาะ
เบิดเรื่องอันนี้ก็ไปขอเขาได้
เออไปขอครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวในเฮือนก็เป็นข้าวป่น
ไปยืมบ่แม่นไปขอไปยืม
เป็นข้าวป่น ข้าวในเฮือนก็เป็นข้าวป่นแล้วเนาะ
ปนเหรอ
ข้าวป่นก็เฮ็ดข้าวปลูกบ่ได้ อันนี้ก็คล้ายๆกับเฮาไป
ใช่มันให้เดียวจะตาม
ไปยืนว่าขอเขามาแล้วพอเฮาเฮ็ดเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็ใส่เพิ่นคืนแล้วก็เอากำไรเพิ่นเล็กๆน้อยๆ
ว่าแล้วหอย วันหลายๆให้เลยอันนี้ก็ยังเหลือสองคู่
เอาพี่น้องมาแล้วก็พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่นาเฮาเลย กาก็เริ่มยาว ส่วนทางเทิงสีดำเอาเพราะว่า มันนั่นน่ะพี่น้องสีดำเอาให้น้อยให้หยังส่วนตอนนี้หาสีหวาน เตรียมสิหว่านแล้วจักสิได้หว่านหรือบ่แล้วพี่น้องมันบ่มีก้าเลยเพราะว่าข้าวที่เฮาเตรียมว่าสิหว่าน นั่นไผไหม้หมดแล้วอันนี้ก็บ่กล้าหว่านนี่เพราะว่าอบไว้ ไผไหม้แล้วย้านมัน บ่เป็นพี่น้องย้านมันตายก็เลยยังบ่ได้หว่านเลยเพราะว่า จะหาเบิ่งข้าวปลูกคันว่าบ่มีแล้วก็อาจสิได้ดำมัน ได้พอไปแล้ว <laughs> จนยางคอตกพี่น้องเอ้ยตั้งใจไว้ว่าสิมาหว่านข้าวมื้อนี้ เฮ็ดได้พอบัดนี้สิไปเอาในไสบัดนี้
จังว่า
หมดเลย
วันก็เบิดแล้ว
อันนี้ก็ไปยืมเขามาเพราะว่าเขา จงไว้ให้เป็นข้าวงามข้าวปลูกเตรียมว่าสิมาหว่าน แช่ไว้ข้างแน่แช่จักมื้อพอเจ้าแช่
สองคืน
แช่สองคืนสองมื้อสองคืนพี่น้องแล้วก็ขึ้นมาอบเฟืองคืนหนึ่ง
คืนหนึ่งสองคืนแล้วเผื่อหวานได้
เพราะว่า ถึกเย็นแล้วเราแช่น้ำบ่ขึ้นมาอบเฟืองมันอุ่นแล้วมันสิแตกหน่อมันสิออกงามเพราะว่ามาแต่นี้เพราะว่าจูด จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ก็คือสิบ่ได้แล้วพอเนาะน่าสิตายแหละ
จังว่าแล้วเบิ่ง
บ่กล้าใช้
ปุ๊บเอาชุดทางกลางนั่นแหละ
เออ เอาเบิ่งมื้ออื่นเนาะถ้าว่ามันแตกตาก็อาจสิหว่านคันบ่แตกตาก็อาจสิปะแหละหว่านก็บ่พอบัดจักสิไปเอานำไผบัดนี้มันหายากข้าวในเรือนก็ข้าวบ่หลายพี่น้องแล้วก็เป็นข้าวป่นแหละ อืมบ่ค่อยมี ก็อันนี้ก็เพิ่นจงไว้ให้ เนาะ เพิ่นจงไว้ให้
อิสาขนาดละ
อืม
บ่อิสาบ่กล้าจูดดอกเขาคุณเขา
ตายแล้ว
คนอิสาคนละจักกล้าจูด
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กล้านี่ก็บ่พอนาคันดำหมดก็บ่พอนะบ่เนาะ
บ่พอแล้วมันออกบ่งามหวานลมๆแล้วมันบ่งาม
จะคิดว่าจั่งใดพี่น้องหมดคำสิเว้าแล้ว ตั้งใจข้างในอีพ่อก็เมื่อวานนี้ก็ไถนาไว้
ไทยบดมือเลยหวาน
ไถมือๆไถไว้ว่าตื่นเช้ามาสิมาหว่านว่ะเตรียมข้าวปงข้าวปลูกเรียบร้อยมาเฮาได้เป็นอาชีพฟ้าจะเป็นเมื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งใจไว้เลย ข้าวก็สิบ่พอนาคันว่าสิ สิดำบ่ก็ <laughs> เพราะว่าหว่านแต่สองตาเพราะว่าไร่น้อยหาสิดำเอาแล้วว่าไร่ใหญ่หาสิหว่านพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาคนบ่หลาย หว่านน่ะมันก็ง่ายแบบนึง เป็นแบบนี้ก็บ่มีฮอดข้าวสิหว่านพุ่นแหล้วจะเฮ็ดอันนั้นนะพ่อ เราเราไปหาถามเบิ่งคันแม่กุ้งไก่บ่มีบ่
แม่ไก่เขาแม่ไก่นั่นแหละ
เออเขาบ่ละก็
สิไปเบิ่งนำบ่ละอีกคำว่าสิ
ลองถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ละก็พ่อติโน่นั่นแหละพ่อดิโดติโน่ทีมงานจับกุบทีมงานจับกบเบากุ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องกลับมาทางห้านเฮาต่อ มาทางนี้ก็สามีเพิ่นก็จัดห้องจัดห้านแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าว่าสามี สบายดี
สบายดีจ้าพี่น้อง
เปิดห้านแต่เช้าซะมื้อนี้
มื้อนี้เปิดแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้แดดเนาะ
อืมแดดน่าสิมีลูกค้าอยู่
บ่ค่อยหนาวมื้อนี้ขนาดจะมีลูกค้าเพราะว่านักเรียนเพิ่นก็เข้าโรงเรียน
อานนท์ได้ไปไส
ก็หาก็มาแต่หน้าบ่
อานนท์ไปไส
ของอนนท์เพิ่นอยู่กับย่าเพิ่น
อืมไปเบิ่งกระจูดข้าวหมดเลย
อืม หมดเลยบ่
หมดเลยข้าวปลูก
อ่า
เพราะว่าข้าวอีพ่อเตรียมเพิ่นสิหว่านเด้เพิ่นแช่น้ำสองมื้อแล้วก็มาอบมื้อหนึ่ง เวลาเขาจูดซะ
ให้ได้เนาะจูดกัน
แล้วก็บ่มีนึงข้าวปลูกครับเพราะว่าข้าวในเล้าก็เป็นข้าวปน ก็สิไปหาเบิ่งตามบ้านนั่นแหละสิไปหายืมเขา
อืม สิเป็นอันนั้นเนาะ
พอเก็บเกี่ยวแล้วก็ใส่เพิ่นคืน
อืม
แต่เสียดายพ่อจนคอตกเลย
แม่นอยู่มื้อนี้เราก็เตรียมออกงานแต่เช้าเด้เพราะว่าสิไปอั่น
เตรียมแต่เช้าเลยมื้อนี้
อ่าแม่นอยู่
เตรียมว่าสิหว่านเพราะว่าไร่ใหญ่ๆก็สิหว่านสองสอบพู้นพี่น้องเอ้ย
เตรียมสิหว่าน หมดเลยเนาะ
หมดเลยข้าวปลูก คือข้าวปลูกนี่มันสิหายากคือข้าวปกติมันง่ายอยู่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิป่นข้าวปลูกนี่มีแต่เวลาเพิ่นเพิ่นปั้นแล้วเพิ่นปั้นแยก เก็บไว้ต่างหาก เป็นจั่งใดต่อบัดนี้ <laughs> คันสิดำหมดเลยก็กล้าบ่พอหว่านกล้าสองไร่
แม่ทำ
ก็เตรียมว่าสิ
น่าจะต้องตาหนึ่งเด้
สิดำแต่ไร่น้อยไร่ใหญ่สิหว่านเอา
ไม่ต่อยที่ว่า
เออ
วันนี้ได้ต่อยปะเนี่ย
เวลายามบ่มีแฮ่งเป็นซะเนาะแฮ่งเฮ็ดใส่กันตายแล้ว เอออย่าให้ถูกเลขหกตัวเด้อ <laughs> สิอ้อมหัวมันโลด
แม่นี่จะถึกเลขเลยนะ
บ่ซื้อเลขให้จักถูกเลขพี่น้องก็ยอมเลย
ซื้ออยู่ได้ประมาณนี้ซื้ออยู่
เออซื้ออยู่บ่
จักเลขที่ออกวัน
บ่ได้เบิ่งจังติ
ซื้อแต่ซื้อพอได้รุ่นน้ำมัวแล้วพี่น้องบ่ได้ซื้อหลายเนาะ
เบิ่งเบิ่งแม่ค้าเบิ่ง เบิ่งแต่งตัวงามอยู่เบิ่งอ้ามื้อนี้คือบ่งามปานใด
<laughs> ธรรมดาวันนี้
ธรรมดาบ่ <laughs> เอ้าจบคลิปให้ข้อยแหน่
เอา
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมผ่านช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์และก็ทุกๆช่องเด้อพี่น้องเด้อเจ็บจะได้ไข้อย่ามีเด้อเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยหมดสุขุทุกคน
คลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมา ตื่นเช้ามาแต่เช้าก็พอเรื่องซีเรียสแล้วเนาะเรื่องบ่ดี
เจอเรื่องบ่ดีเนาะ เจอเรื่องบ่ดีเลย
อืม ก็หลักๆก็คืออยากพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาเฮาแหละพี่น้องตามท้องไร่ท้องนาเนาะ เพราะว่าหว่านกล้าเตรียมสิลงนาพี่น้องก็คือครอบครัวบ่กุ้งเฮ็ดนาปีหนึ่งสองเทื่อเฮ็ดนาปีแล้วก็นาแซงเพราะว่าเฮา
นาปีแล้วก็นาแซงแม่น
ชีวิตชาวนาเราก็ต้องเฮ็ดนาสองเทื่อ <laughs> คืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิเฮ็ดนาปังเนาะฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดนาปัง แต่ว่าฝั่งลาวเราเป็นนาแซงกับ นาปี แม่น เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ถ้าว่าผิดพลาดบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ภาพใหม่พ้อกันใหม่ขออวยพรให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง
สบายดี
สบายดี